และ อ่ะเดี๋ยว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 ตั้งใจถ่ายวิดีโอกันมากเกินไปนะครับทุกคนครับไม่ได้อยู่ในอควาเรียมนะครับ NONTTANONT ไม่ได้จะตายวันนี้นะครับไม่ต้องรีบถ่ายเก็บไว้นะครับร้องบ้างนะครับผมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับตัวจริงอยู่ตรงนี้แล้วนะครับคุณจะไปเหมือนดูของเพื่อนทำไมล่ะฮะ ได้สวัสดีคุณพี่ซัมซุงตรงนั้นนะครับสวัสดีนะครับ จำหน้าไม่ได้เลยนะครับพยายามจะมองหน้าแล้วคุณพี่งัดโทรศัพท์ขึ้นมาทุกยี่สิบสี่นาทียี่สิบสี่วินะครับร้องอีกทีนะโอเคไหมฮะ ผมขอดูหน้าดูตาหน่อยว่าผมมาเล่นคอนเสิร์ตกับคนนะครับ โอเคนะ ใจหายมากนะครับทุกวันนี้สมัยก่อนมีล็อกมือขวาเดี๋ยวนี้มีล็อกมือถือเกิดขึ้นเยอะมากนะครับ ไม่เห็นหน้าเห็นตาแล้วชอบมากคนดูก็ชอบถามว่าจำหนูได้ไหม ถ่ายวิดีโอตลอดทั้งโชว์เสร็จโชว์เดินมาถามจำหนูได้ไหม พี่นนท์หนูยืนข้างหน้าเลยจำหนูได้ไหมผมก็ พี่จำไม่ได้ว่าหนูพี่จำว่าหนูใช้ oppo อะ โทษทีฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมอยากให้มันเป็นคอนเสิร์ตที่เราอยู่ด้วยกันจริงๆนะครับโอเคไหมฮะ ผมว่าจริงๆสิ่งนี้คือ new normal ที่ศิลปินหลายๆคนต้องการที่สุดคือเดี๋ยวนี้ณปัจจุบันเนี่ยคนเล่นมือถือเยอะมากเข้าใจว่าแบบอยากแชร์แต่ว่าผมว่าสิ่งที่เวลาผมดูคลิปวิดีโอคนอื่นนะแล้วผมอิจฉาที่สุดคืออะไรรู้ป่ะอิจฉาที่สุดคือช่วงเวลาที่คนเขาถ่ายวิดีโออ่ะแต่ว่าเขาร้องสนุก ผมไม่ห้ามเลยถ่ายวิดีโอแต่ว่าร้องไปด้วยเรากลายเป็นว่า มันไม่ใช่แค่เราได้ดูบันทึกจากเขาว่าแบบศิลปินเล่นอะไรบ้างแต่ว่าเราได้รู้ด้วยว่าตอนนั้นเขาสนุกแค่ไหนยังไงบ้างนั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะให้มันเป็น new normal อยากให้ฝากทุกคนไปด้วยนะครับฝากไปด้วยนะ เพราะผมเชื่อว่าศิลปินทุกคนแหละครับพยายามจะจำคนดูให้ได้มากที่สุดแล้วก็รู้สึกแย่เหมือนกันเวลาที่เราจำคนดูไม่ได้เวลาที่เราจำเขาไม่ได้เพราะเพราะเขาคือกำลังใจที่สำคัญของเราอะเราก็อยากจำได้แต่ว่าด้วยพฤติกรรมณปัจจุบันเนี่ยยิ่งจำยากมากๆจริงๆนะครับ <laughs> พี่นนท์จำหนูได้ไหม พี่นนท์จำฉันไม่ได้ว่ะ พี่นนท์เดินไปเลยอ่ะพี่นนท์ไม่พูดอะไรกับฉันเลยพี่นนท์จำฉันไม่ได้ ทำไมอ่ะฉันก็มาดูสองสามงานแล้วอ่ะ แต่เขาบอกพี่นนท์จำดีอ่ะไม่เห็นจำฉันได้เลย ไม่รู้จะจำยังไงจริงๆพยายามแล้วพยายามแบบ น้องน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้อง ไม่รู้ไม่รู้แล้ว ตบมือให้ตัวเองทีครับนะ จริงๆมีอีกหลายเรื่องเลยนะมีแบบ มีแบบเปิดแฟลชแล้วลืมปิดแฟลชแล้วเอาใส่กระเป๋ากางเกงแล้วไฟ คุณไม่รู้เพราะว่าทุกคนหันหน้ามาหน้าเดียวกันหมดใช่ไหมจะมีแค่บนเวทีเท่านั้นเห็นเราก็แบบพี่เขารู้ไหมนะว่า ไฟฉายเนี่ยมัน มันส่อง แล้วกางเกงเขาบางมากเลย ตลอดการทำงานของผมสิบปีนะครับเรามีอะไรใหม่ๆให้ดูอยู่ตลอด พฤติกรรมคนดูเปลี่ยนไปทุกวัน แล้วก็ส่วนมากเป็นในทางที่ไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางด้วย งงงมึนมึน เมื่อวานเมื่อวานมีมีร้องแล้ว